เป็นอีกหนึ่งแปลงที่อยากแนะนำนะครับด้วยทำเลเป็นแปลงหัวมุมที่ติดกับถนนสองด้านนะครับและแต่ละด้านเนี่ยก็เป็นถนนลาดยางด้วยนะครับทางด้านข้างในเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่วิ่งเข้าไปข้างในหมู่บ้านเข้าไปไร่เข้าไปสวนของชาวบ้านนะครับฝั่งเนี่ยจะเป็นทางด้านของฝั่งทิศตะวันออกนะครับผมและแปลงหัวมุมตรงด้านเนี่ยจะมีความกว้างติดกับทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยประมาณยี่สิบเมตรนะครับผมส่วนทางด้านฝั่งนี้เป็นทางด้านของฝั่งทิศเหนือนะครับเราก็ได้ติดถนนลาดยางตั้งแต่เสาไฟฟ้าต้นนี้ไปจนถึงเสาไฟฟ้าต้นที่สองนะครับก็จะได้ติดกับถนนลาดยางทางด้านฝั่งทิศเหนือประมาณสี่สิบเมตรเนื้อที่สองร้อยตารางวาแปลงหัวมุมราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับและที่นี่ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับถ้าเข้ามาจากที่ตรงอบต.หนองกวางโรงเรียนหนองกวางวัดหนองกวางอนามัยหนองกวางประมาณราวๆสองกิโลครึ่งตลาดนัดอยู่ตรงนั้นอาทิตย์หนึ่งมีสองวันนะครับผมหรือถ้าเกิดอยากไปตลาดใหญ่ก็เป็นที่จอมบึงนะครับตลาดสดอ๋อแล้วก็มีหนองตากยาไปได้ทั้งสองทางเลยนะระยะทางเนี่ยประมาณสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นสนใจติดต่อไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจได้เลยส่วนวันนี้ผมณัชนนท์ทำเลดีขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย